ชุมทางเทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ดัชนีก็เปิด gap ทางลงนะคะตั้งแต่ช่วงเริ่มเปิดตลาดเลยนะคะแต่ว่าก็ทรงตัวได้ตลอดในช่วงของกราฟ 60 นาทีนะคะกราฟรายวันเนี่ยนะคะมีสัญญาณขายออกมาอีกครั้งหนึ่งจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะก็คือตัว RSI กับ Modify นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักๆแล้วเราก็ยังแนะนำว่าควรจะชะลอการลงทุนหรือรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะแต่ถ้าหากว่าอยากเล่นเก็งกำไรตามกราฟ 60 นาทีเนี่ยจะเห็นว่าแนวรับจะอยู่ที่ประมาณ 1280 จุดนะคะก็อาจจะดัก rebound สั้นๆได้นะคะแต่ว่าเนื่องจากทิศทางหลักเนี่ยเริ่มไม่มั่นคงนะคะอาจจะกลับเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าหากรับเข้าไปแล้วเราก็แนะนำว่าถ้าผิดทางเนี่ยควรจะวางจุดถอยทันทีนะคะส่วนแนวต้านเนี่ยก็ยังจำกัดอยู่ที่บริเวณ 1,300 จุด Stock View ตัวแรกเป็นตัว Q House นะคะตัวนี้แนะนำเป็น Short Sell ตั้งแต่ ATO เลยนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยที่ sideway มาหลายวันนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ช่วงปิดนะคะปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะปิดชิดต่ำแล้วก็ด้วยแรงขายที่หนาแน่นนะคะแล้วก็เครื่องมือเนี่ยมีแรงขายมีสัญญาณขายออกมาขณะที่ EMA ระยะสั้นก็วกตัวลงนะคะแนวโน้มก็กลับมาอิงทางลบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ short sell แล้วก็จะมีจุดซื้อคืนที่ 2.54 ถึง 2.50 นะคะแต่ว่าถ้าหากว่ามีการดีดตัวขึ้นมาทะลุ 2.68 บาทก็ถือเป็นจุด cut loss นะคะ ถัดมาเป็น TUF นะคะ TUF เนี่ยพักตัวไป 2 วันนะคะราคาไม่ได้ลงมากนะคะแต่เมื่อวานนี้ค่อนข้างเปิดต่ำนะคะแต่ว่าก็เปิดบนแนวรับได้นะคะแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาปิดที่ราคา high ของวันนะคะก็ถือว่าเป็นการปรับฐานย่อยๆที่น่าจะเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะทดสอบ high เดิมนะคะตามลำดับนะคะก็คือ70 บาทกับ 71 บาท 75 สตางค์นะคะรับที่ 66.75 แล้วก็ cut loss ที่ 66ตัวสุดท้ายเป็น EPCO นะคะตัวนี้เนี่ยเครื่องมือระยะสั้นยังให้สัญญาณบวกนะคะโดยเฉพาะตัวของ Modified Stochastic เนี่ยเพิ่งจะก้าวออกมาจากเขต Oversold ด้วยนะคะขณะที่ MACD เนี่ยวกตัวเข้าหา Signal Line นะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณซื้อตามมาได้เร็วๆนี้นะคะแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่3บาท32สตางค์นะคะต้าน3บาท42กับ3บาท50แล้วก็ cut loss ที่3บาท28ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ